พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองแกดำเศร้าอยากจูงแขนมาเบิ่งเด้ ประเพณีเมืองบ้านแกดำนั่นแม่นม่วนหลาย อยากสิชวนน้องอ้ายขี่รถกายมาจอดแวะเบิ่งเด้น้อ หากสิหวนได้พ้อสุขล้นกว่าผู้ใด เบิ่งทิศเหนือทิศใต้ไผมายามได้ถามข่าว อันว่าสาวก็งามแท้ปานแต้มแต่งมา อยากสิแยงเบิ่งบ้านสิพาเจ้าไปเที่ยวชม สะพานใหม่ฮู้จักบ่หนองแกดำบ่อนเพิ่นอยู่ หรือสิไปทางใต้หลวงปู่จ่อยบุญแสวง ฮอดยามแลงค่ำคอยกินลาบก้อยแซ่บล้นเหลือ บ่มีเบื่อแท้ๆผู้ใดได้แวะมา มายามเด้อพี่น้องมาลองยามเบิ่งจักเทื่อ สิทางเหนือทางใต้ขอให้ได้แวะชมพี่น้องเอ๋ย โรงเรียนแกดำวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสอง คน บริหารสถานศึกษาโดย นายวัลลภ ปุยสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนแกดำวิทยาคาร และนางสาวกุรดาศรีวัฒนานุศาสตร์ รองผู้อำนวยการ เพื่อให้โรงเรียนแกดำวิทยาคาร เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และมีเอกลักษณ์อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนจึงได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า ผู้เรียนมีความรู้และทักษะอาชีพในโลกยุคใหม่ พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างสร้างสรรค์ ยึดมั่นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้การพัฒนานักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนแกดำวิทยาคาร จึงได้พัฒนาวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ในเรื่อง สร้างสำนึกรักแกดำ บูรณาการซอฟต์พาวเวอร์อีสาน ด้วยรูปแบบซอยจุโมเดล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ครูและนักเรียนโรงเรียนแกดำวิทยาคาร เกิดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น ร่วมกับการบริหารจัดการหลักสูตรที่ทันสมัย สอง เพื่อให้ครูและนักเรียนสามารถริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ แหล่งท่องเที่ยว และประเพณีท้องถิ่นด้วยรูปแบบและวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม สาม เพื่อให้ครูและนักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง และนำไปสู่การประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนและท้องถิ่นเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง สี่ เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยรูปแบบซอยจุโมเดล โรงเรียนแกดำวิทยาคาร มีกระบวนการในการดำเนินการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง
ที่ได้จัดกิจกรรมมา
ผู้บริหารครู และบุคลากร
แล้ว ก็ให้ความนะครับครูได้รับความรู้ติดตาม
ร่วมกันวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการ SWOT Analysis สอง
ผู้ปกครอง
ศึกษาความต้องการและความจำเป็นเพื่อกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงาน สร้างรูปแบบซอยจุโมเดล ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง สาม สร้างเครือข่ายของสถานศึกษากับหน่วยงานภายนอก เช่น ชุมชนอำเภอแกดำ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และผู้เชี่ยวชาญในด้านศิลปวัฒนธรรมอีสาน สี่ จัดทำรายละเอียดในกิจกรรมโดยมีการกำหนดให้นำอัตลักษณ์ของภาคอีสาน แทรกลงในกิจกรรม โครงการของโรงเรียน และในหลักสูตรวิชาต่างๆ ตามความเหมาะสม ห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามที่ได้วางแผน เช่น โครงการวันภาษาไทย บูรณาการกับประเพณีบุญผะเหวด ประเพณีแห่เทียนพรรษา การแสดงละครวรรณกรรมอีสาน กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เช่น การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หรือร่วมกิจกรรมของท้องถิ่นตามโครงการ ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ เป็นต้น การจัดตกแต่งสถานที่และภาพลักษณ์ต่างๆของโรงเรียน ให้มีความเป็นอีสานโมเดิร์นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัว หก บูรณาการการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คณิตศาสตร์ การงานอาชีพ ศิลปะ เป็นต้น ผลจากการดำเนินงานที่ส่งผลดีต่อชุมชนและโรงเรียน จากขั้นตอนการดำเนินงานดังกล่าวพบว่า โรงเรียนแกดำวิทยาคาร ได้มีการยกระดับและพัฒนาวัฒนธรรมอีสาน ให้นักเรียนและชุมชน ได้เห็นผลงานและเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองอย่างไม่เคอะเขิน สร้างการรับรู้ถึงจุดยืน ความเป็นอีสาน ซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ส่งผลให้โรงเรียนแกดำวิทยาคาร รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนแกดำ เริ่มกลับมาเป็นที่รู้จัก และยังเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับอำเภอแกดำด้วย รวมทั้งนักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการสร้างผลงานทางวัฒนธรรม และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว จนไม่มีเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุข รวมทั้งการทะเลาะวิวาท โรงเรียนแกดำวิทยาคาร นำรูปแบบซอยจุโมเดลซึ่งพัฒนาขึ้น มาเป็นหลักในการประเมินผล และกำกับการดำเนินกิจกรรมให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ตามองค์ประกอบดังนี้ S Smart Soft Power บูรณาการวัฒนธรรมอย่างชาญฉลาด O Opportunity สร้างโอกาสและพื้นที่ในการแสดงออก I Identity ส่งเสริมเอกลักษณ์เฉพาะตัว J Joy การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน U Usually ดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนแกดำวิทยาคารได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รวมทั้งชุมชนในพื้นที่ ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ และร่วมสร้างสรรค์และพัฒนาท้องถิ่นอย่างละม่อม และนำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติด การทะเลาะวิวาทได้ดียิ่งขึ้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น รวมทั้งปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์ มีช่องทางที่หลากหลาย ทำให้โรงเรียนสามารถประชาสัมพันธ์เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน รวมทั้งอำเภอได้เป็นอย่างดี หนึ่ง โรงเรียนแกดำวิทยาคาร มีชื่อเสียงและเอกลักษณ์เฉพาะตัวในด้านการอนุรักษ์ความเป็นท้องถิ่น สอง นักเรียนโรงเรียนแกดำวิทยาคาร ได้รับโอกาสให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับท้องถิ่น มหาวิทยาลัย และชุมชนในด้านการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอีสาน สาม โรงเรียนแกดำวิทยาคาร ได้รับรางวัลเสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการร่วมพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนแกดำวิทยาคาร เรามุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล และส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ด้วยความเชื่อที่ว่า โรงเรียนแกดำวิทยาคาร เราเชื่อมั่นในศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของนักเรียนของเรา